เมื่อวัยรุ่นชายจอมแสบผู้ปฏิเสธสังคมจะต้องโดนจับเข้าสถานพินิจเขาจึงหนีไปเข้าค่ายแทนโดยไม่รู้เลยว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลสวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังดราม่า comedy musical เรื่อง A Week Away อีกเจ็ดวันฉันจะรักเธอหนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด นำแสดงโดยเควินควิน เบลลี่เมดิสัน จาบริลคุกและเดวิดคอสเนอร์ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ หนังเริ่มต้นที่วิวเขากำลังวิ่งหนีตำรวจพร้อมกับกีตาร์คู่ใจแต่สุดท้ายก็โดนตำรวจรวบตามระเบียบแล้วภาพก็ตัดไปที่กรมดูแลเด็กและครอบครัวเจ้าหน้าที่ได้เรียกวิวเข้าไปคุยแล้วก็บ่นถึงความประพฤติของเขาที่แย่ลงเรื่อยๆโดยเฉพาะรอบนี้ที่ไปขโมยรถของตำรวจซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าใจว่าการที่เขาต้องสูญเสียพ่อแม่ไปมันอาจจะทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้แล้วก็จะส่งวิวไปอยู่สถานพินิจทันใดนั้นก็มีคนมาหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จึงขอตัวไปคุยธุระก่อนขณะวิวนั่งดูรูปพ่อกับแม่คริสตินคนที่มาหาเจ้าหน้าที่กับจอร์จลูกชายของหล่อนก็ชวนวิวไปเข้าค่ายฤดูร้อนด้วยกันแต่วิวก็ปฏิเสธเจ้าหน้าที่จึงบอกว่าทางงานก็ต้องไปอยู่สถานพินิจแทนสุดท้ายวิวจึงเปลี่ยนใจไปเข้าค่ายฤดูร้อนครับด้านวิวพอได้มาถึงที่ค่ายเขาก็พบว่าที่นี่เป็นค่ายคริสเตียนจึงจะหนีกลับแต่พอได้เห็นเอเวอรี่เขาก็ตกหลุมรักเธอทันทีเลยตัดสินใจจะอยู่ต่อโดยโกหกว่าตัวเองเป็นญาติของจอร์จแต่ดูเหมือนเขาจะมีศัตรูหัวใจเพราะชอนหนุ่มในค่ายก็หลงรักเอเวอรี่เช่นกันสักพักคริสตินก็นำข้อมูลของวิวเด็กใหม่มาให้เจ้าของค่ายดูทำให้เจ้าของค่ายที่เห็นประวัติของวิวตกใจพอควรหล่อนจึงยิ้มออกมาพร้อมบอกว่าแต่ก่อนเขาก็แสบไม่แพ้กันด้านจอร์จเขาพาวิวไปที่ห้องพักเก่าๆส้วมตันบ่อยและไม่มีแอร์ทำให้วิวงุนงงว่าทำไมถึงเลือกห้องนี้จนได้รู้ว่ามันสามารถมองเห็นห้องของเอลิซาเบธสาวที่จอร์จแอบชอบได้นั่นเองและดูเหมือนหล่อนจะพักอยู่กับเอเวอรี่ด้วยวิวเลยสอบถามเรื่องเอเวอรี่กับจอร์จจอร์จเลยแซวว่าเธอคงไม่สนหนุ่มขโมยรถตำรวจหรอกทำให้วิวตกใจที่จอร์จรู้เรื่องนี้แล้ววิวก็ได้รู้อีกว่าเอเวอรี่ชอบการแข่งขันและพ่อของเอเวอรี่ก็เป็นเจ้าของที่นี่หรือเจ้าของค่ายส่วนแม่ของเธอนั้นเสียไปแล้ววิวเลยตกลงกับจอร์จว่าจะให้จอร์จเก็บความลับเรื่องราวของเขาไว้และกับการที่เขาจะช่วยจอร์จจีบอลิซาเบธสุดท้ายทั้งคู่จึงตกลงกันตามนั้นต่อมาวิวกับจอร์จก็ไปเจอเอเวอรี่กับอลิซาเบธวิวจึงเดินเข้าไปจีบเธอโดยไม่ลืมที่จะแนะนำจอร์จแต่จอร์จก็ไม่ยอมคุยกับอลิซาเบธแถมยังไม่มองหน้าหล่อนอีกต่างหากวิวจึงเรียกจอร์จไปคุยและให้กำลังใจจนได้รู้ว่าตั้งแต่จอร์จเจออลิซาเบธเขาก็เขียนจดหมายให้หล่อนทุกวันแต่ก็ไม่กล้าให้เพราะจอร์จคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเช่นเดียวกับอลิซาเบธหล่อนเองก็หลงรักจอร์จแต่ก็คิดว่าตัวเองไม่ดีพอเช่นกัน วิลกับเอเวอรี่จึงพยายามจับทั้งคู่มาเผชิญหน้ากันแต่ก็ไม่ได้ผลเหมือนเดิมขณะวิลกำลังปลอบจอร์จชอนก็เดินเข้ามาทักโดยอยากจะได้วิลเข้าทีมเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะเหมือนดังเช่นทุกๆปีที่ผ่านมาแต่ก็รู้ว่าทำไม่ได้เพราะทุกคนต้องผ่านพิธีคัดเลือกทำให้วิลงุนงงว่าพิธีคัดเลือกคืออะไร ตกดึกเจ้าของค่ายกับคริสตินก็เริ่มพิธีคัดเลือกโดยค่ายนี้จะแบ่งเด็กๆออกเป็นสามทีมคือทีมสีม่วงที่ชอนอยู่สีเขียวที่จอร์จอยู่และสีแดงที่เอเวอรี่อยู่ซึ่งเจ้าของค่ายจะเป็นคนสุ่มเด็กใหม่ให้เข้าร่วมทีมกับทั้งสามทีมนี้และวิวก็ได้รับเลือกให้ร่วมทีมสีเขียวทีมเดียวกับจอร์จครับรุ่งเช้าเจ้าของค่ายก็ปลุกทุกคนเพื่อเข้าร่วมเกมขณะวิวกำลังทานข้าวชอนก็ให้เขามาแนะนำตัวเองโดยให้เพื่อนๆเป็นคนถามซึ่งจากไหวพริบของเขาจึงตอบคำถามเพื่อนๆได้อย่างไม่ขัดเขินและก็ตอบได้ดีมากๆด้วยทว่าก็มีคำโกหกปะปนอยู่เจ้าของค่ายจึงเรียกเขาไปคุยโดยรู้สึกดีที่เขามาเข้าค่ายที่นี่และหวังว่าภายในเจ็ดวันนี้จะทำให้เขารู้สึกสนุกสนานและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ สักพักเอเวอรี่ก็ออกมาทักเขาโดยชวนเขาไปเล่นเบาะเด้งและเพื่อเป็นการทำให้เธอประทับใจเขาจึงโกหกไปว่าชอบเล่นมากและก็เล่นเก่งด้วยทำให้จอร์จงุนงงว่าไหนไม่อยากเล่นดังนั้นจึงชวนเขาไปซ้อมทันทีแต่ดูเหมือนวิวจะไม่ชอบเท่าไหร่นักเพราะเขากลัวความสูงนั่นเองไม่นานนักเจ้าของค่ายก็ประกาศเริ่มเกมโดยเกมแรกคือเกมดอทบอลซึ่งทีมสีแดงของเอเวอรี่กับอลิซาเบธก็ตกเป็นรองทีมสีม่วงของชอนจนเหลืออลิซาเบธคนเดียวที่อยู่ในสนามจอที่เห็นหล่อนจะโดนปาบอลใส่ก็ทนไม่ได้จึงวิ่งออกไปบังบอลให้เธอแต่บอลก็ไม่โดนเขาเลยและก็ไปโดนหน้าของหล่อนเขาอย่างจัง ด้านจอร์จพอเห็นอลิซาเบธเจ็บก็อยากเข้าไปปลอบหล่อนมากแต่ก็ไม่กล้าเหมือนเดิมวิลเลยไปปรับลูกจอร์จในห้องน้ำทำให้จอร์จกล้าออกไปคุยกับอลิซาเบธแล้วก็ร้องเพลงจีบหล่อนทำให้หล่อนรู้สึกประหลาดใจมากแต่สุดท้ายก็พบว่านั่นเป็นสิ่งที่จอร์จจินตนาการไว้ต่างหากวันรุ่งขึ้นขณะวิลกำลังแต่งเพลงเอเวอรี่ก็มาทักเขาและชวนเขาไปสถานที่แห่งหนึ่งด้วยกันซึ่งก็คือสวนดอกไม้ที่พ่อของเธอทำไว้ให้แม่เผื่อเวลาแม่ออกมาจากโรงพยาบาลจะได้มานั่งพักตรงนี้และเธอก็จะมาที่นี่ทุกปีแม้ว่าแม่จะเสียไปนานแล้วก็ตามทำให้เขาเผลอถามออกมาว่าไม่รู้สึกเจ็บบ้างเหรอกับการต้องมาที่นี่และทำให้คิดถึงแม่เธอเลยตอบว่าแน่นอนเธอคิดถึงแม่มากแต่อีกไม่นานคงจะได้เจอกันและเธอศรัทธาว่าจะเป็นอย่างนั้นทำให้เขารู้สึกแปลกๆเพราะตั้งแต่เขาสูญเสียพ่อกับแม่ไปเขาก็คิดว่าโลกใบนี้มันไม่เหลือที่ที่จะให้เขาอยู่ได้อีกเลยแต่พอได้เจอเธอชอบเธอก็ทำให้เขามีกำลังใจและอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเธอซึ่งดูเหมือนเธอเองก็ชอบเขาเช่นกันจึงถามถึงที่อยู่ของวิลวิลจึงโกหกส่งๆไปทำให้เธอสงสัยเพราะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าอยู่อีกที่หนึ่งแต่ยังไม่ทันที่เขาจะตอบก็มีเสียงหวูดเรียกรวมพลเสียก่อน ด้านเจ้าของค่ายเขาประกาศให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้จะเป็นเกมเพนบอลชักเขยอและอีกหลากหลายเกมทำให้วิวและทุกคนที่ได้เล่นรู้สึกสนุกมากขณะวิวกำลังเล่นเพนบอลเขาก็พบว่าชอนกับทีมสีม่วงมีแต่คนเก่งๆดังนั้นเขาจึงร่วมมือกับเอเวอรี่จนสามารถปราบชอนลงได้ซึ่งชอนก็มองว่าทั้งคู่ขี้โกงทันใดนั้นเอเวอรี่ก็หันไปยิงวิวแล้วก็กลายเป็นผู้ชนะในเกมเพนบอลพร้อมกับบอกว่าเธอชอบเป็นผู้ชนะทำให้ชอนเจ็บใจมากที่ทีมสีม่วงตกเป็นที่โหล่และก็สงสัยว่าวิวเป็นใครกันเพราะมาทำให้ทีมของจอร์จดีขึ้นส่วนวิวนั้นตอนนี้เขาก็ดูจะเข้ากันกับจอร์จได้ดีสุดๆและก็สนุกกับค่ายมากด้วย ตกดึกทุกคนก็มานั่งรอบกองไฟพร้อมกับบอกสิ่งที่ตัวเองรู้และตัวเองไม่รู้คริสตินจึงบอกทุกคนว่าแต่พระเจ้าทรงรู้แน่พระองค์รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับทุกคนแล้ววิวก็ลุกขึ้นมาพูดแทนจอร์จเพราะเขารู้อยู่อย่างหนึ่งว่าตอนที่เห็นจอร์จกระโดดเพื่อปกป้องเอลิซาเบธเขาทึ่งมากและจอร์จก็เจ๋งมากด้วย ส่วนเจ้าของค่ายก็ลุกขึ้นมาพูดถึงคำพูดภรรยาบ้างว่าหล่อนรู้ว่าพระเจ้ามีแผนการอะไรบางอย่างพระองค์จะทำเรื่องดีและพระองค์จะทำเรื่องที่วิเศษ เอเวอรี่จึงลุกขึ้นมาพูดถึงถ้อยคำที่มีความหมายกับเธอที่พระเจ้าตรัสว่าข้ารู้ว่าข้ามีแผนการใดที่รอเจ้าอยู่แผนการให้เจ้ารุ่งเรืองแผนการที่จะไม่ทำร้ายเจ้าเป็นแผนการให้ความหวังเจ้าและให้อนาคตพร้อมๆกับร้องไห้ออกมาเพราะคิดถึงแม่ทำให้วิวรู้สึกเศร้าตามเพราะก็คิดถึงพ่อกับแม่เช่นกัน ด้านวิวขณะเดินไปส่งเอเวอรี่กลับห้องพักเขาก็รู้สึกแปลกๆเพราะเหมือนไม่เคยผูกพันกับอะไรมานานซึ่งเธอก็พอจะเข้าใจแล้วก็นำรูปถ่ายที่วิวจอร์จเอเวอรี่และอลิซาเบธถ่ายร่วมกันมาให้เขาจึงรู้สึกละอายที่โกหกเธอเลยจะบอกความจริงทุกเรื่องที่เคยโกหกจึงพยายามจะพูดออกไปแต่สุดท้ายก็ไม่กล้าบอกก่อนจะกลับไปที่ห้องของตัวเองโดยไม่รู้เลยว่าชอนได้แอบดูทั้งคู่อยู่ด้วยส่วนชอนที่ไม่ชอบวิวเป็นทุนเดิมและอยากรู้ตัวจริงของเขาจึงแอบลอบเข้าไปที่ห้องของเจ้าของค่ายเพื่อแอบดูข้อมูลของวิวและพอหาเจอรวมถึงได้อ่านก็ทำให้ชอนยิ้มออกมา วันรุ่งขึ้นขณะทีมสีเขียวกำลังประชุมและซักซ้อมการแสดงแข่งขันโชว์ความสามารถวันสุดท้ายชอนก็มาหาวิวโดยมาบอกถึงเรื่องที่ชอนไปรู้มาว่าวิวเคยทำอะไรแย่ๆมาบ้างรวมถึงเรื่องที่วิวโกหกทุกคนด้วยพร้อมกับบอกว่าเพื่อความถูกต้องให้นำเรื่องนี้ไปบอกกับเอเวอรี่ซะไม่อย่างนั้นชอนจะเป็นคนไปบอกเองนั่นจึงทำให้วิวอึ้งแล้วก็เดินหนีไป ด้านจอร์จเขามาหาเอเวอรี่กับอลิซาเบธเพื่อถามหาวิวเพราะวิวหายไปตั้งแต่ชอนมาพูดอะไรบางอย่างส่วนวิวเขาไปที่ห้องและเก็บข้าวของพร้อมเดินออกจากห้องไปส่วนเอเวอรี่เธอไปหาชอนและพอรู้ความจริงเธอก็ไปที่ห้องพักของวิวแต่ก็พบว่าวิวไม่อยู่แล้วและพอเห็นภาพถ่ายร่วมกันที่วิวทิ้งไว้เธอก็ไปหาพ่อและยืมรถพ่อไปตามวิวเจ้าของค่ายหรือพ่อจึงจะไปตามให้แต่เธอก็ขอไปเองเพราะเหมือนวันก่อนเขาจะพูดอะไรบางอย่างและคิดว่าถ้าเธอไปพูดเขาจะยอมฟังเธอ ด้านวิลเขาเดินไปตามทางเรื่อยๆจนเอเวอรี่ขับรถตามมาทันจึงมาตามเขากลับไปแต่เขาก็ไม่กลับและก็ไม่มีเรื่องที่จะคุยด้วยทำให้เธอโมโหที่เขาหนีปัญหาเขาจึงหันมาบอกกับเธอว่าเขาไม่มีใครเลยไม่มีพ่อที่คอยดูแลหรือมีสวนดอกไม้แสนวิเศษแล้วมันก็ไม่ยุติธรรมเลยที่เขาต้องโดนพรากพ่อกับแม่ไปโดยที่ไม่มีโอกาสบอกอะไรสักคำกับทั้งคู่อีกอย่างเธอก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเขาเลยสักนิดดังนั้นก็อย่ามาสนใจ แต่เธอก็บอกว่าเธอแคร์รวมทั้งคนที่รักเขาด้วยทำให้เขาสบถออกมาว่าพระเจ้าเหรอพระเจ้าที่ไม่เคยมาช่วยเขาพระเจ้าที่ปล่อยให้เขาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวโดยไม่มีพ่อกับแม่นั่นเหรอเธอจึงพยายามปลอบเขาและถามว่าที่ผ่านมามันไม่มีความหมายอะไรเลยหรือยังไงเขาจึงตัดบทว่าสิ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีความหมายอะไรกับเขาเลยทำให้เธอเสียใจมากจึงมอบรูปถ่ายให้กับเขาพร้อมกับบอกว่าเขาโกหกไม่เก่งก่อนที่จะกลับไป ส่วนวิลพอได้มองรูปภาพเขาก็นึกถึงความเจ็บปวดในอดีตว่ามันแย่ขนาดไหน สักพักก็นึกถึงตอนที่ได้คุยได้หัวเราะได้เล่นกับจอร์จที่ค่ายได้เจอเอเวอรี่และได้รับความรักจากทุกคนจนคิดว่านี่แหละคือสถานที่ที่เขาตามหามานานดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับมาแล้วก็เดินกลับไปที่ค่ายครับด้านจอร์จพอรู้จากเอเวอรี่ว่าวิลคงจะไม่กลับมาก็ทำให้จอร์จเสียใจมาก ส่วนเอเวอรี่ขณะเธอกำลังจะดูการแสดงของจอร์จวิลก็เดินเข้ามาบอกเธอว่าเขาโกหกจริงๆเพราะเธอกับทุกคนที่อยู่ที่นี่มีความหมายกับเขามากรวมทั้งขอบคุณเธอที่ไปตามเขาเธอจึงขอบคุณเขาด้วยที่กลับมาซึ่งก่อนที่วิลจะกล่าวคำขอโทษเธอก็พุ่งไปจูบเขาทันทีแล้วก็บอกว่าทุกคนในทีมสีเขียวรอนายอยู่ ส่วนจอร์จเขารู้สึกไม่มั่นใจที่วิลไม่อยู่แต่วินาทีที่จะร้องเองนั้นวิลก็ร้องเพลงขึ้นมาทำให้จอร์จดีใจส่งผลให้การแสดงนั้นทุกคนยังชอบใจมากและพอร้องจบเจ้าของค่ายกับคริสตินก็ประกาศผลการแข่งขันว่าทีมที่ชนะเลิศก็คือทีมสีเขียวครับวันรุ่งขึ้นขณะทุกคนกำลังจะกลับชอนก็มาชมจอร์จว่าการแสดงเมื่อคืนเจ๋งมากแล้วก็ขอโทษวิลซึ่งวิลก็ไม่ได้โกรธอะไรชอนเลยเพราะชอนทำสิ่งที่ถูกแล้วแต่ก่อนไปชอนก็ยิ้มและบอกวิลว่าปีหน้าจะต้องเป็นปีของเขาแน่ๆ สักพักเอเวอรี่ก็ทักวิลโดยถามว่าปีหน้าจะมาอีกไหมเขาเลยบอกว่าถ้าเธอมาเขาก็จะมาแน่นอนส่วนจอร์จขอรวบรวมความกล้าไปคุยกับอลิซาเบธแต่ก็ยังไม่กล้าพูดอยู่ดีจึงลุกขึ้นไปหยิบกระเป๋าพร้อมเปิดเอากล่องใบหนึ่งออกมามอบให้หล่อนและก็พยายามพูดอธิบายว่าในนั้นบรรจุจดหมายจำนวนสามร้อยหกสิบห้าฉบับที่เขาเขียนให้หล่อนแต่ยังไม่ทันที่จะพูดจบหล่อนก็หอมแก้มเขาแล้วเขาก็ได้รู้ว่าทั้งคู่นั้นต่างก็ชอบอะไรเหมือนๆกัน และก่อนที่หล่อนจะไปหล่อนก็ให้เบอร์โทรกับเขาไว้ด้วยทำให้เขาดีใจมาก ส่วนวิลขณะบอกลาจอร์จเพราะคิดว่าตัวเองคงต้องไปอยู่สถานพินิจคริสตินก็ชวนเขากลับบ้านพร้อมชักชวนให้เขาไปอยู่ด้วยกันทำให้เขาอึ้งไปก่อนจะตอบตกลงด้วยความดีใจแล้วทั้งสามคนก็พุ่งเข้าไปกอดกัน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของวิล เด็กกำพร้าที่นิสัยแสบสุดๆ จนเกือบถูกจับไปอยู่สถานพินิจแต่ก็ได้ครอบครัวใจดีอุปถัมภ์และพาเขาไปเข้าค่ายคริสเตียน ซึ่งที่นั่นก็ทำให้เขาได้พบกับความรักที่ทุกๆคนในค่ายมอบให้ จนกลับตัวกลับใจ สลัดนิสัยแย่ๆออกไปจนหมด ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง A Week Away ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดแปด คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ